สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านเนาะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมพาเนาะ พี่น้องเลาะชมบรรยากาศรอบๆ บ้านของเสี่ยในนะฮะ FC ก็ ตั้งแต่ผมมานอนอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็เพิ่งเห็น นะ เพิ่งเห็นในวันนี้นะครับ หมอกนะฮะ FC หมอกลงเยอะเลย นะพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห ควายผู้บ่าวไทโซ่ร้องแล้วนะฮะ แหม ควาย ควาย ควายฮ้องมันคือฮ้องซั่นเนาะ ว้าอยู่พี่น้อง โอ้โห สบายเลยนี่ครับพี่น้อง เสี่ยในนี่ นะ ขี่รถสามล้อรอบ เนาะ อ้อมบ่อ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง หมอกลงหนามากเลย นะครับ นี่ เนาะ ก็ คุยกันนะครับ วันอังคารเนาะ ไม่แน่เนาะ ผู้บ่าวไทโซ่กับ ช่องเอกกี้ซียูนะ ก็จะขึ้นไป ที่บ้านของผม นะครับ อยากจะไปสัมผัส อยากจะไปเห็นภูเขาดูครับ FC นะ เพราะว่าอยู่บริเวณนี้มีแต่ทุ่งนานะครับ ไม่มีภูเขาเลยนะฮะ เนาะ คุยกันเมื่อวานนี้ก็ วันอังคารเนาะ ผมก็จะ <coughs> รับรถเนาะ รถไถก็จะไปส่งนะฮะ ในวันอังคารนี้เนาะ ก็ได้ฤกษ์ได้ยาม นะครับ <coughs> ขึ้น 3 ค่ำเดือน 3 นะครับผม เป็นวันที่ แถวภาคอีสานเนาะ เขาเรียกว่าวันอะไรเนาะ วันเปิดประตูเล้านะฮะ วันดีนะฮะ ก็เป็นวัน ที่ เป็นวันที่ ดีๆ เนาะ วันดีก็แล้วกันนะพี่น้อง ทาง ผู้บ่าวไทโซ่ กับเอกกี้ซียู อาจจะได้ขึ้นไป ถ้าเอ็นไนพาไปเนาะ นะ แต่ก็ต้องดูก่อนนะครับพี่น้อง ถ้าเอ็นไน ไม่ว่าง นะ ก็ไม่ได้ขึ้นไปเนาะ นี่ครับ ชมบรรยากาศครับผม วิวอันสวยงามนะครับ นี่คือ นาของ ผู้บ่าวไทโซ่นะฮะ นาเยอะมากนะครับพี่น้อง นะ นี่นาเยอะมาก 40 กว่าไร่เลย นะครับ โอ้โห นาสวยด้วยนะครับพี่น้อง นี่นะฮะ FC สาเหตุ ที่ทำไมผม อยากจะได้รถไถนะฮะ ได้รถไถมาแล้วเนาะมันดีนะฮะ FC สามารถไถนะเราเกี่ยวข้าวเสร็จไถกบเนาะ ต่อข้าวได้เลยนะครับ นี่ ไม่มีหญ้านะฮะ นี่ครับ นะ มันต่างกันกับนาของผมเนาะนาไม่ใช่นาของผมเนาะนาของแม่ยายนะฮะ นะ นาที่บ้านนี่โอ้มีแต่หญ้าครับ นะ เพราะว่า มันไม่มีรถไถ นะ แล้วก็ จะสังเกตนะ ใครที่ได้รถไถนี่ นาจะสวย เพราะอะไร ตรงไหนสูง นะ ก็ปรับ นะ นี่จะเสมอกันเลยนะฮะ FC สวยงามมากเลยนะ ไถตากดินแบบนี้นะให้หญ้ามันตาย เนาะ <coughs> เสียในว่าจะมา ทำความสะอาดเนาะก็ยังไม่มีเวลาเลยนะครับ นี่นะ เขตพื้นที่ของเอ็นไนคือ ตรงนี้เนาะ นี่คันสะเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่เนาะเป็นนาของเขานะครับ สอบถามดูแล้วว่าไม่ใช่ นาของเอ็นไนก็อยู่ด้านนู้นเนาะ โอ้นกเยอะเลยเนาะ โอ้นกแซว สวยงามครับพี่น้อง <coughs> วันนี้ก็ จะเอาบ้าน จะเอาห้องน้ำนอกดาวเนาะ ไปลงไว้ที่บ้านหลังที่เราจะไปช่วยเนาะ แล้วก็จะสั่งอุปกรณ์ต่างๆสั่งท่อสั่ง โถ สั่งอะไรเนาะไปไว้นะครับ แล้วก็ ติดต่อเนาะ ทาง คนที่จะมาเจาะบาดาลโอ้ ติดตีนติดตีน นะ แล้วก็ผม จะได้เดินทางกลับบ้าน เนาะใน เย็นนี้นะผมจะเดินทางกลับบ้าน ไปเตรียม ที่ ที่เอาเหล็กไว้เนาะ ผมไปสั่งเหล็กก็ยังไม่ได้ไปส่งเลย เพราะว่าตอนแรกก็จะให้เขาไปส่งก่อนเนาะ มันกระเทินนะ ก็ให้เขาไปส่งวันอังคารเลยนะครับ <coughs> โอ้ย ย่างมาติดตีนนะพี่น้อง คือไปติดตีน โอ้ ดูครับ พี่น้อง หมอกสวยงามนะ ทำบุญแล้วก็ค่อยๆ ทำไปครับพี่น้องนะ ทำวันละเล็กละน้อยนะครับ สะสมไปเรื่อยๆ นะครับ นะ อย่ารีบเร่งเนาะ รีบเร่งไปแล้วมันไม่ได้บุญเนาะพี่น้อง มันจะเป็นบาป <laughs> นะครับ แทนที่จะได้บุญเนาะ มันเป็นบาปเลยนะ FC ถ้าเรารีบเร่งเนาะ <coughs> โอ้ ใคร โอ้ ลุงนี้ โอ้โห <coughs> นี่ผมงึดหลายครับพี่น้อง ในน้ำไม่มีปลาครับ แปลกครับ ปกตินี่ บ่อ หนองสระนี่ สระแต่ละบ่อนี่ มันจะมีปลาครับ แต่บ่อนี้ไม่มีปลาเลยครับพี่น้อง งึดหลายบ่ โอ้ย มีน้ำไว้เฮ็ดหยัง ถ้าเป็นผมนะครับ อยู่ใกล้บ้านขนาดนี้นี่ โอ้โห เอาปลาตะเพียน เอาปลาอะไรมาปล่อยแล้วนี่นะ แต่ย้ำนะฮะ อย่าเอาปลานิลมาปล่อยเนาะ อยู่ที่บ้านของผมนี่ปลานิลเยอะเนาะ ไม่รู้จะทำยังไงเนาะพี่น้อง มันเยอะมากเลยปลานิลครับ ผมไม่อยากจะเลี้ยงปลานิลเนาะ มันบ่คักพี่น้อง โอ้ย ย่างไปก็ติดตีนพี่น้องนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เบิ่งแน่พี่น้อง โอ้ อาย เป็นควันขึ้นมาเลยครับพี่น้อง หมอกลงหนาตึ๊บมื้อนี้ คลิปนี้ฝากไว้ด้วยครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ